ช่วง On the Tee ในสัปดาห์นี้ครับ วันนี้นะครับผมอยู่ที่สนาม Dynasty Golf Country Club นะครับซึ่งอยู่ที่บางเลนนี่เองนะครับใกล้กรุงเทพมากๆ วันนี้อากาศดีสุดๆเลยนะครับ วันนี้ก็ด้วยความที่มาตรง Tee Off วันนี้เนี่ยอยากจะมีเรื่องหนึ่งนะครับแนะนำท่านผู้ชมนิดนึงนะครับวันนี้จะมาในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างมือซ้ายและมือขวานะท่านผู้ชมเคยเป็นไหมครับในการตีกอล์ฟเนี่ยบางทีลูกนี้ตีคล่อมนะฮะตีขว้างออกมาเลยนะฮะ ใช้พลังเยอะมากหรือบางลูกเฟดออกขวานะฮะอันนี้แบบโดยที่บางทีไม่รู้สาเหตุนะครับซึ่งต้องขอกล่าวกลับไปนิดนึงในเรื่องของความสัมพันธ์มือซ้ายมือขวาอย่างที่เราทราบกันนะครับมือด้านซ้ายนะครับสังเกตนะครับมือซ้ายเนี่ยจะเป็นมือที่ เอาสำหรับคนถนัดขวาก่อนนะ มือซ้ายจะเป็นมือที่เน้น direction นะครับ direction คือทิศทางนั่นเองเพราะฉะนั้นมือซ้ายเนี่ยแน่นอน speed มือซ้ายจะไม่ค่อยเยอะถูกไหมฮะมือขวานี่แหละครับนะพอมือขวาเป็นมือพลังมือแห่งพลังเพราะฉะนั้นมือขวาเนี่ยที่เราตีแรงๆเนี่ยทั้งหลายส่วนใหญ่มันจะมาจากซีกขวานะครับ ซึ่งมือซ้ายเนี่ยมันจะเป็นส่วนหนึ่งที่ ตีไปตามวงอยู่แล้วแต่มือขวาเนี่ยเป็นส่วนที่ช่วยทำให้พลังทำให้ speed มันเร็วขึ้นแล้วพอพลังเยอะขึ้นนะฮะ ตีกอล์ฟไปพอเร่งพลังค่อยขึ้นอ่ะตีคล่อมแล้วใช่ไหมฮะเพราะว่าด้วยความที่ขวาเราทำ ขวาทำเนี่ยไม่ใช่แค่มืออย่างเดียวบางทีไหล่ด้วยมันไปกันเป็นทอดๆเลยนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ drill ที่ผมจะมาทำในวันนี้เนี่ยเป็นมือ drill ของการทำให้ท่านได้ทราบก่อนว่าความสัมพันธ์นั่นคือพลังของมือซ้ายกับมือขวาของท่านเนี่ยมีความเหมาะสมกันอย่างไรนะครับนั่นคือถ้าเกิดมือซ้ายนะครับ ตีปกติเลยแล้วมือขวามาช่วยทำเยอะๆเนี่ย แน่นอนครับ มันมีโอกาสตีคล่อมได้เยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้วิธีการเช็คของผมนะครับอยู่ที่มือซ้ายกับมือขวานั่นเองนะครับ ซึ่งมือซ้ายเราจะจับปกตินะครับ แบบนี้ธรรมดาเลยนะครับ มือขวาปกติจับ grip แบบนี้ถูกไหมครับ วันนี้ผมให้ท่านผู้ชมนะครับ แบมือออกนะฮะ ซึ่งนิ้วโป้งก็เหมือนตรงที่เดิมตรงที่เป็นอยู่ในจุดที่อุ้งมือของเรานะครับจะเช็คตัวเองอันนี้ผมแนะนำว่าทำในสนามไดก่อนนะฮะไม่ใช่มาทำในสนามกอล์ฟนะครับแต่ว่าอันนี้เป็น drill ที่มาทำที่สนามกอล์ฟพอดีนะครับวิธีการนะครับ backswing ปกตินะครับ แต่สังเกตนะเรามีการหมุนไหล่ ให้ค้างไว้ที่ประมาณ9 นาฬิกาเท่านั้นเองนะครับ เสร็จแล้วนะครับ มือขวานะครับ ไม่กำนะครับมันจะรู้สึกว่าโหวงเหวงนิดนึงในช่วงแรกให้ใช้มือขวาเนี่ย ตบไปแค่นี้เองนะครับ backswing 9 นาฬิกามือขวาตบไปนะครับตรงนี้นะครับจะทำให้ท่านผู้ชมเนี่ย ทราบว่ามือขวาเนี่ยสังเกตพลังมันจะไม่ได้ไปเยอะมากจนเกินไปนะครับ เราให้รู้สึกว่ามือขวาเนี่ยใช้แค่เนี่ยฮะดัน เดี๋ยวดูด้านข้างอีกทีนะฮะ9 นาฬิกา มือนี้ตบลงมาแบบนี้นะครับ backswing มือนี้ตบลงมา แล้วเราลองมาตีลูก แล้วเรามาดูกันนะครับว่าเราตีแล้วลูกไปทางไหนนะครับเมื่อเรา set up นะครับเบาๆนะครับไม่ต้องแรง อันนี้ตรงๆนะครับ ช่วงแรกนะครับจะมีอาการตีไม่ค่อยแม่นไม่เป็นไรนะครับไม่ต้องเร่งนั่นคือเราอาจจะเร่งมากเกินไปลองเบาๆก่อน เนี่ยสังเกตลูกนี้หน้าเปิดไปนิดนึงนั่นคือแสดงว่ามือซ้ายเราช้า เนี่ยเราสามารถเอาจุดนี้มาเช็คได้ ครับท่านผู้ชมอันนี้นะครับก็เป็นเทคนิคนะครับในการที่จะสามารถเช็คนะครับสังเกตเมื่อกี้เราตีไปโดนค่อนข้างดีนะฮะลูกอาจจะออกขวานิดนึงไม่เป็นไรนะครับส่วนหนึ่งเกิดจากการที่เราตีไปเราสามารถเช็คได้เลยถ้าเกิดสมมติตีไปนะครับ ลูกไปขวานิดนึงนั่นแสดงว่าอะไรครับแสดงว่ามือซ้ายเราอะยังขาดการ release นะอันนี้เป็นวิธีเช็คอย่างแรก 2ถ้าท่านผู้ชมที่ตีปุ๊บลูกเข้าซ้ายอ่ะตีไปปุ๊บ เนี่ยหมุนไหล่เร็วเกินไปลูกเข้าทางซ้าย นั่นคือแสดงมือขวาเราทำเยอะเกินไปไหล่ขวาเราทำเยอะเกินไป นะครับแต่ถ้าตีไปแล้วนะครับคุมจังหวะดีๆ เบาๆก่อนให้ค่อนข้างตรงก่อนให้มือซ้าย release ตามปกติเลย ปล่อยมือไปเลย มันจะทำให้นะครับเราเช็คได้ว่าลูกไหนที่ตรงเนี่ยแสดงว่าลูกนี้ เป็น feeling ของมือทั้งสองข้างในการทำนะครับในการที่จะตีจะใช้พลังขนาดไหนนะครับยังไงท่านผู้ชมลองเอา drill นี้นะครับลองไปฝึกในสนามไดร์ก่อน ไม่ต้องรีบแรงนะครับตีเบาๆแค่ขึ้นวงหมุนเบาๆ ปล่อยลงไปพื้นสบายๆนะฮะให้รู้สึกอย่างนี้ก่อน ปล่อยมือสบายๆอย่าไปเกรงมือนะครับให้รู้สึกว่าปล่อยสบายๆเป็นธรรมชาติแล้วท่านผู้ชมจะได้ทราบนะครับว่ามือซ้ายหรือมือขวาท่านเนี่ยทำงานมากเกินไปหรือเปล่า ถ้าเกิดเรารู้แล้วว่ามือไหนทำงานมากเกินไปก็ปรับอีกมือให้เร็วขึ้นหรือปรับอีกมือให้เบาลงนะครับอันนี้เป็นเทคนิคที่เชื่อว่านะครับท่านผู้ชมที่มีปัญหาเรื่องตี driver นะครับ แล้วออกซ้ายหรือออกขวาสามารถเอาจุดนี้นะครับไปเช็คได้นะครับครับแล้วผมก็เชื่อว่านะครับ drill นี้นะครับจะทำให้ท่านผู้ชมนะครับที่มีปัญหาเรื่องการตีนะครับคร่อมหรือว่าการตีแล้วลูกออกขวานะครับ สามารถนำไปแก้และปรับการตีกอล์ฟของท่านให้ดียิ่งขึ้นครับ และนี่นะครับก็คือทั้งหมดของช่วง On the Tee ในสัปดาห์นี้ครับ